ไหวไหมอย่าร้อง มันเป็นยังไงบอกเขาดู ไหวไหมนี่ มันเป็นยังไง มันร้อนบ่ เฮิน
หญิงสาวคนนี้เธอไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่ากลับมาบ้านนะครับมีอาการแปลกๆครับโทรให้แฟนหนุ่มเนี่ยรีบไปรับกลับมาหน่อยเพราะว่าอาการเนี่ยแย่แล้วนะครับปรากฏว่าพอกลับมาบ้านอาการก็เหมือนที่คุณผู้ชมเห็นครับร้อนๆหนาวๆนอนโอดครวญครับแฟนหนุ่มสงสัยและออกมาเตือนภัยว่านี่แสดงว่าแฟนของเขาเนี่ยถูกวางยาหรือไม่ครับเพราะว่ามีการวางแก้วไว้ที่โต๊ะแล้วไม่มีคนอยู่โต๊ะพอดื่มเข้าไปเนี่ยอาจจะเป็นอาการที่เรียกได้ว่าถูกวางยาที่ร้านเหล้าหรือเปล่าครับผู้ชมกลับมาถึงบ้านเนี่ยเบลอพูดไม่รู้เรื่องนะครับเข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำครับแล้วไม่มีใครเนี่ยเฝ้าโต๊ะ ปรากฏว่าชาวเน็ตเนี่ยออกมาคอมเมนต์เป็นในแนวทางเดียวกันว่าน่าจะโดนยาเสียสาวหรือเปล่าเนี่ยนะครับก็คือแฟนหนุ่มเขาออกมาโพสต์คลิปเตือนภัยนะครับสาวๆที่ชอบไปเที่ยวตามสถานบันเทิงแห่งหนึ่งเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสกลนครนะครับคือเขาสงสัยว่าแฟนสาวเขาจะโดนวางยาหรือเปล่าครับมีอาการแปลกๆครับต้องรีบไปแล้วรีบกลับเลยโดยมีการระบุข้อความไว้นะครับบอกว่าเตือนภัยแฟนผมไปเที่ยวกับเพื่อนที่ผับหลังจากที่กินได้5แก้วเริ่มมีอาการแปลกๆแล้วบอกให้ผมไปรับ ผมไปรับกลับมาก็เริ่มมีอาการอย่างที่เห็นครับคือเบลอๆพูดจาไม่รู้เรื่องแต่ตอนเข้าห้องน้ำไม่มีใครเฝ้าโต๊ะ ไม่นานก็มีอาการแบบนี้ไม่รู้ว่าโดนอะไรครับ ในคลิปแฟนสาวของผู้โพสต์เนี่ยอยู่ในอาการร้องไห้เบลอๆครับตัวแดงด้วยถามอะไรก็ตอบไม่ได้เอาแต่ร้องไห้ด้วยความทรมานคาดว่าน่าจะมาจากฤทธิ์ยาอะไรบางอย่างหรือเปล่านอกจากนี้เนี่ยเพื่อนที่ไปด้วยก็มีอาการเหมือนกันอีกหนึ่งคนแต่อาการไม่ออกเยอะเท่านี้ครับแฟนของคนที่โพสต์เนี่ยถือว่าหนักสุดครับผู้โพสต์เนี่ยมีการอัปเดตอาการของแฟนสาวเพิ่มเติมว่าจากเหตุการณ์เมื่อคืนเนี่ยพาแฟนไปโรงพยาบาลฉีดยาตามอาการแต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นกันแน่ จึงออกมาเตือนภัยเตือนสติเวลาไปเที่ยวต้องมีคนเฝ้าโต๊ะไม่งั้นคุณอาจจะตกเป็นเหยื่อก็ได้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาสอบถามและเป็นกำลังใจเดี๋ยวรู้ผลยังไงจะมาแจ้งให้ทราบ
สวัสดีครับ จากเหตุการณ์เมื่อคืนนะครับ ที่ผมเอาอัพคลิปแฟนลง TikTok นะครับ ก็คือแฟนไปเที่ยว ผับแห่งหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้ก็ไปกินเหล้ากับเพื่อน ก็ทีแรกก็ปกติ ทีนี้พากันไปเข้าห้องน้ำแล้วไปกับเพื่อนไปเป็นกลุ่ม พอออกมาก็กินกันต่อ ไม่ถึงชั่วโมงก็เริ่มมีอาการแปลกๆ ก็เลยบอกผมไปรับ ผมก็เลยไปรับ เสร็จมาก็มีอาการอย่างที่เห็นแหละครับ ผมก็เอาน้ำเย็นเช็ดตัวเอาน้ำให้กิน แต่ก็ ถามตอบก็เบลอๆไม่ได้สติ ก็เลย ไปโรงพยาบาลนะครับ หมอก็ ฉีดยาให้ตามอาการนะครับ เช้ามาก็ ดีขึ้นครับ ผมถามว่า จำอะไรได้ไหมบอกจำอะไรไม่ได้ แต่ก็จะไป ตัดสินใจเลยว่ามันเป็นการวางยาก็ไม่ใช่นะครับผมเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมมาชี้แจงให้ฟัง
สุดท้ายนะครับแฟนหนุ่มก็ได้มีการออกมาอัปเดตบอกว่าแฟนสาวเนี่ยหายไปปกติดีแล้วไปทำงานได้แล้ว แต่ก็แน่นอนว่ายังคงไม่สามารถที่จะหาสาเหตุของอาการป่วยได้ คุณหมอเนี่ยก็มีการฉีดยาแต่ไม่ได้มีการวินิจฉัยหรือว่าบอกสาเหตุจริงๆว่าเกิดจากอะไรครับ แต่ตัวเขาก็ยังคงเชื่อว่าถูกวางยา โดยเฉพาะชาวเน็ตเนี่ยก็คอมเมนต์ว่าเคยโดนเหมือนกันอาการคล้ายๆกัน คือการถูกวางยาที่สถานบันเทิงครับ